ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ในต่างประเทศ วันที่ 16 ธันวาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีนันทชาติศุภมงคลประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงานนายเทพสุดบวรโชติดารารองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนายเจตพงษ์โชติสวัสดิ์วรกุลหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการพิเศษสืบสวนศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ดร.ตรีเทพนพคุณรองผู้อำนวยการกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลนายรัฐพลมณีเหล็กผู้อำนวยการกลุ่มคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์นางภิญญาจำรูญศาสตร์ผู้อำนวยการกองต่อต้านคดีมนุษย์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมกันแถลงสรุปผลการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ในต่างประเทศในรอบปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาตำรวจศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการร้องขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียว่ามีคนไทยถูกหลอกลวงและตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ในต่างประเทศและได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยราชการไทยและต่างประเทศที่เกี่ยวข้องจนสามารถเข้าให้ความช่วยเหลือคนไทยดังกล่าวและเดินทางกลับประเทศไทยตามที่ทราบแล้วนั้นและตามนโยบายของรัฐบาลสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การช่วยเหลือเหยื่อคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์พร้อมทั้งขยายผลถึงเครือข่ายผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการตัดวงจรการกระทำผิดของกลุ่มองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 หลอกลวงคนไทยไปบังคับใช้แรงงานและค้าประเวณีในต่างประเทศซึ่งการกระทำในลักษณะดังกล่าวอาจเข้าข่ายการค้ามนุษย์กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปในสังคมในวงกว้าง ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการประสานงานหน่วยงานและส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นกองต่อต้านการค้ามนุษย์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงแรงงานกรมการกงสุลกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งความร่วมมือจากภาคเอกชนเช่น NGO ต่างๆที่ช่วยให้ข้อมูลของคนไทยที่ร้องขอความช่วยเหลือจนสามารถช่วยเหลือคนไทยซึ่งถูกหลอกลวงกลับมาได้อย่างปลอดภัยจำนวนทั้งสิ้น 364 คน แบ่งเป็นการช่วยเหลือจากประเทศกัมพูชาจำนวน 361 คน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จำนวน 3 คน นอกจากนี้ยังมีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดในกรณีดังกล่าวได้เป็นจำนวนมาก โดยมีการออกหมายจับผู้กระทำผิดที่หลอกลวงคนไทยไปบังคับใช้แรงงานในกัมพูชาได้ทั้งสิ้น 32 ราย จับกุมแล้ว 15 ราย คงเหลือ 17 ราย และออกหมายจับผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงคนไทยไปค้าประเวณีที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ทั้งสิ้น 25 ราย จับกุมแล้ว 6 ราย คงเหลือ 19 ราย กรณีผู้เสียหายจากกัมพูชานั้น เป็นกรณีที่ผู้เสียหายได้ถูกหลอกลวงจากข้อมูลการรับสมัครงานทางโซเชียลมีเดียเหมือนปกติทั่วไป ตั้งแต่งานรับจ้างทั่วไป จนถึงงานคาสิโน โดยมีการใช้ตัวเลขรายได้ที่สูงมาล่อใจ เพื่อให้ผู้เสียหายมีความสนใจสมัครไปทำงานดังกล่าว แต่แท้จริงแล้วได้มีการนำพาผู้เสียหายข้ามชายแดนโดยผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติ และมีการยึดหนังสือเดินทางและบังคับให้ทำงานที่ผิดกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลอกลวงให้คนไทยลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริง หรือ call center สร้างความเสียหายมูลค่าหลายล้านบาท หากใครไม่ยอมทำงานดังกล่าวก็จะถูกบังคับทุบตีทำร้ายร่างกาย กักขัง และอดอาหาร จนต้องหาทางร้องขอความช่วยเหลือจากทางการไทย เพื่อช่วยเหลือกลับประเทศไทย ส่วนกรณีผู้เสียหายจากดูไบเป็นกรณีที่ผู้เสียหายได้ถูกหลอกลวงในลักษณะใกล้เคียงกัน คือเป็นการรับสมัครงานในลักษณะนวดไทยในเมืองดูไบ และมีการใช้ตัวเลขค่าตอบแทนที่สูง รวมทั้งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพื่อให้เหยื่อมีความสนใจ และยินยอมที่จะเดินทางไปทำงานอย่างปลายทางในต่างประเทศ แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่างานไม่ตรงกับที่ได้รับแจ้งในโอกาสแรก และถูกบังคับให้ค้าประเวณีในสถานที่ที่ถูกตั้งเป็นร้านนวดบังหน้า บางครั้งอาจถูกขายต่อไปยังเมืองห่างไกล และต้องถูกบังคับค้าประเวณีโดยไม่ได้รับเงินค่าจ้างแต่อย่างใด การติดต่อหาความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆก็เป็นเรื่องยาก ทำให้ต้องหาความช่วยเหลือผ่านทางญาติที่เมืองไทย จนสามารถประสานงานหน่วยงานไทย เพื่อให้ความช่วยเหลือกลับประเทศได้อย่างปลอดภัย พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า วันนี้ที่แถลงอยากให้เห็นว่าอย่างน้อยผู้เสียหายได้รับการช่วยเหลือแล้ว การดำเนินคดีก็เร่งรัดเต็มที่ทั้งนี้จะให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากกระบวนการค้ามนุษย์ทุกราย เราไม่ได้สนใจว่าเขาจะไปถูกหรือผิด เรามองว่าเขาเป็นเหยื่อ และฝากไปถึงคนที่คิดจะอยากไป อยากให้ตรวจสอบให้ดีก่อน มีหน่วยงานราชการมากมายให้ตรวจสอบข้อมูลได้ อย่างไรก็ตามการให้ความรู้และการป้องกันเป็นแนวทางที่ดีที่สุด ฝากว่าไม่มีอาชีพอะไรที่ได้เงินง่ายและเร็ว ก่อนจะไปคิดให้ดีเมื่อถามถึงการจับกุมในช่วงที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่าการดำเนินคดีรอบ 2 เดือน ตัวเลขขยับขึ้นสูงกว่าเดิมมาก สิ่งสำคัญเราอาจจะถูกเข้าใจว่าการสอบสวนไม่มีคุณภาพ แปลว่าอะไร ตำรวจจับมาแล้วพอถึงขั้นสูงขึ้นไปสั่งไม่ฟ้องบ้างไม่ลงโทษบ้างซึ่งเป็นบทเรียนของเราสำนักงานแห่งชาติชัดเจนเรื่องนี้ได้สั่งการไปทุกหน่วยแล้วว่าการจะสอบสวนดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์จะต้องดำเนินการตามที่ศูนย์พิทักษ์เด็กและสตรีออกหนังสือแจ้งให้ทราบและจะต้องได้รับความเห็นชอบก่อนเว้นแต่เหตุจำเป็นเร่งด่วนทั้งนี้จะเน้นคุณภาพต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานเมื่อไปถึงศาลจะต้องชนะส่วนปริมาณก็ต้องทำด้วยทั้งนี้รอบ2เดือนที่ผ่านมาได้อบรมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการโดยนำบทเรียนที่ผ่านมามาสอนเจ้าหน้าที่สิ่งสำคัญที่สุดคือการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งทำงานไปด้วยกันประเทศเราไม่ได้สนับสนุนเรื่องพวกนี้ถ้ามีเจ้าหน้าที่คนไหนที่เกี่ยวข้องเราไม่มีละเว้นดำเนินคดีทุกราย
จริงๆแล้วการแจ้งเนี่ยเขา
ขอให้มั่นใจว่า เราทำจริงเพราะเป็นผลกระทบต่อประเทศชาติโดยรวม
แจ้งได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เอาที่มันเช็ค
สำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากถึงประชาชนทราบถึงพฤติการของขบวนการดังกล่าว
แจ้งไปแจ้งพี่น้องแจ้งผ่านส่วนราชการแจ้งผ่านสถานไทยอย่างเงี้ย
เพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไป ใช้ความระมัดระวังในการหางานผ่านสังคมออนไลน์เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อขบวนการข้ามชาติเหล่านี้
อยู่แล้วเรา ไม่ได้สนใจว่าเขาจะไป
นอกจากนี้หากประชาชนพบเห็นการกระทำผิดในลักษณะดังกล่าวสามารถแจ้งข้อมูลมายังศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
ก็
ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงช่องทางสายด่วน 1599 หรือผ่านช่องทาง Facebook Anti Human Trafficking Police เพื่อแจ้งเบาะแสในการปราบปรามการกระทำผิดต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นทางตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายที่ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศทั้งจากดูไบและกัมพูชาได้นำกระเช้าและช่อดอกไม้มามอบให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้ฝากเตือนประชาชนที่คิดจะไปทำงานที่ต่างประเทศให้ติดต่อผ่านทางหน่วยงานราชการหรือสอบถามจากกรมแรงงานให้ไปอย่างถูกกฎหมายดีกว่าหากหลงเชื่อไปจากคำชักชวนคิดจะไปขุดทองที่ต่างประเทศอาจไม่ได้กินฟรีอยู่ฟรีแบบหรูหราอย่างคำโฆษณาอาจจะไม่มีอิสรภาพต้องทำงานวันละ 20 ชั่วโมงหรืออาจถูกบังคับทำร้ายร่างกายได้
แห่งชาติ
Inside Police Time หนุ่มบชน.รายงาน
สุวัฒน์แจ้งยอด